สวัสดีค่ะ มา อย่าไปอย่าไป สวยเลิศเชิดอันเลิศไปเลยนี่กรี๊ดสวยมากค่ะ
วาสนา
ถึงสวยถึงรวยผลที่ตามมาเอามาเอามาใครอยากเป็นแบบฉัน
จักรวาลทำให้ฉันนั้นได้มา
ไม่ใช่เด็กหญิงลำเจียกเมื่อเช้าใช่ไหมลูก <laughs> สวยมากแม่ เราก็ต้องเข้ากับตรีมนิดนึงนะลูกเนาะ สุขสันต์วันวาเลนไทน์ค่ะวาเลนไทน์คือวันอะไรคะวันแห่งความรักฉันมีเธอทุกวันมีให้เธอทุกวันลูก ไม่จะเป็นแค่14 กุมภานะมีให้เธอทุกวันนะคะมาค่ะ สวยเลิศเชิด ขอบคุณชุดสวยๆจากครูเอย่า น่ารักมากๆเลยนะคะ วันนี้ไม่มีคู่ไม่เป็นไรวันวาเลนไทน์ไม่ใช่แค่เฉพาะกับแฟนอย่างเดียวนะคะกับคนรอบข้างกับพ่อกับแม่กับลูกกับเต้ากับหลานกับเหลนนะคะยูโนลูกนะคะวันนี้ค่ะพี่น้องคะ สิ่งหนึ่งค่ะที่มันทำให้ครูนับตังประสบความสำเร็จได้อย่างรวดเร็วคือความรักค่ะ ฟังนะคะฟังดีๆไม่ใช่ความรัก แบบเฉพาะกับแฟนไม่ใช่ค่ะอันนั้นเพียงแค่หนึ่งองค์ประกอบเท่านั้นฟังนะคะทำไมครูนับตังเองไม่เคยขายของออนไลน์มาก่อนพูดเลยนะคะครูเข้าเนื้อหาเลยนะคะลูกค้าครูบอกแล้วว่ามันสุดยอดคลิปมากๆใครได้ดูคลิปนี้ครูขอแสดงความดีใจด้วย คุณมาถึง ขั้นใกล้ประสบความสำเร็จแล้วค่ะเพราะอะไรคะความรักมันเกี่ยวด้วยเหรอโคตรเกี่ยวค่ะหนูลองทำดูก็ได้ หนูลองทำอยู่ที่บ้านทำกับงานทำกับคนรักทำกับยูอายูกับพ่อกับแม่ทำกับลูกกับหลานทำกับเต้าทำกับพี่ป้านะหนูลองทำดู หนูต้องลองของก่อนค่ะเหมือนวันนั้นวันที่ครูเริ่มต้น วันที่ครูเริ่มต้นครูยังไม่ได้ตัดสินใจมาทำกับครูสิตานะคะครูยังไม่ได้ตัดสินใจมาทำงานออนไลน์นะคะใจครูไปแล้วค่ะแต่ครูไม่สามารถออกจากงานประจำของตัวเองได้ เพราะอะไรรู้ไหมคะเพราะเรามีภาระอยู่ เราไม่ใช่คนรวยค่ะเราเป็นลูกหลานชาวนาค่ะลูกค้าเป็นลูกหลานชาวนาบ้านเฮานี่แหละค่ะ แต่ประเด็นอยู่ที่ว่าแล้วทำยังไงหัวใจอยากออกมากเลยแต่มันออกไม่ได้ใจมันกังวล อยากออกออกไม่ได้ เพื่อนดันออกก่อนอย่างเงี้ย พอเราจะออกปุ๊บเอ้าเพื่อนออกก่อน แล้วทำยังไงเพื่อนออกเราออกไม่ได้นะทีเนี้ยเราต้องทำงานแทนเพื่อนเห็นไหมคะ ทำไมถึงเป็นแบบนั้นเพราะ เราไม่ได้รักงานที่เราทำจริงๆอ่ะอันนี้เรื่องจริงค่ะ ถ้าใครนะคะสังเกตได้เลยค่ะถ้าใครเป็นคนที่แบบว่าฉันอยากมาทำงานออนไลน์จังเลยอ่ะฉันอยากออกมาทำงานเต็มตัวฉันอยากลาออกจากงานประจำคุณจะไม่ได้ลาออกเลยค่ะ สังเกตได้เลยค่ะ หนูเป็นอยู่เลยค่ะแม่เห็นไหม เห็นไหมหนูจะไม่ได้ลาออกหนูจะไม่ได้ออกเลยมันจะมีเหตุบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้เราไม่ได้ออกจากงานอ่ะ มันจะกังวลมันเดี๋ยวก็มีค่านั่นค่านี่มาเดี๋ยวมันก็มีเหตุนู่นนี่นั่นมาเห็นไหมคะ ใช่เลยค่ะตอนนี้หนูเป็นอยู่ ทำไมถึงเป็นแบบนั้น และครูเปลี่ยนใหม่ค่ะ
alert ไปเลย
พอเราตื่นรู้ค่ะพอเราเข้าใจแล้วอ๋อว่าทำไม
ว่า
เราอยากจะออกทำไมเราไม่ได้ออกสักที
รวย
แล้วครูบอกเริ่มต้นใหม่ค่ะครูมาขอโทษงานตัวเอง
แบบฉัน
ครูมาขอโทษงานตัวเองค่ะครูไปขอบคุณร้านยาครูไปขอบไปแบบขอบคุณแบบ
นาสิ่ง
เชื่อไหมถ้าครูไม่ได้งานประจำของครูนะวันนั้นค่ะไม่มีครูนับตังในวันนี้นะคะ งานประจำครูนะคะงานบริการเนี่ยเป็นงานที่ครูรักมากค่ะครูอยู่ตรงนั้นระยะเวลา5 ปี
ทำทุก
ครูรักมากค่ะต่อให้ครูต้องทำงานแบบวันหนึ่ง15 ชั่วโมงครูไม่ได้รู้สึกว่า
ตายเพราะว่า
คือแบบครูต้องขอบคุณน่ะเงินเดือนเยอะมากนะคะ
สวยเลย
ค่าคอมมิชชั่นก็เยอะ
alert
ค่าเบี้ยขยันเดือนละ 3,000 นะคะบางที่เบี้ยขยัน500เองนะ
วันนี้
คือมันได้เยอะมากเลยอะแล้วทำไมวันนี้อยู่จู่ๆอะอยากลาออกเฮ้ยไม่อยากทำเบื่อบ้าเหรอไม่ได้นะ แล้วเราก็เลยเข้าใจค่ะเราไปเรียนคลิปหนึ่งกับครูสิตาเนาะเราเข้าใจเลยว่าโอ๊ยไม่ต้องแปลกใจทำไมฉันไม่ได้ออกจากงาน ทำไมฉันไม่กล้าออกจากงานบอกตัวเองใหม่เอาใหม่วันนั้นค่ะครูทำแบบนี้ครูไปบอกรักค่ะ ครูไปเช็ดค่ะกระปุกครูไปเช็ดนะคะอุปกรณ์ทำความสะอาด ครูไปเช็ดชั้นยาค่ะครูไปเช็ดเคาน์เตอร์ค่ะครูไปเช็ดตัวยิงบาร์โค้ดค่ะแล้วครูก็แบบขอบคุณนะลูกกว่าจะได้มาทำงานเนี้ยมันไม่ใช่เรื่องธรรมดานะถ้าไม่ได้เก่งจริงอะแล้วเรียนไม่ได้ตรงสาขาด้วยอะ จบแค่ปวสตอนนั้นอะยังมาทำงานแบบเป็นผู้ช่วยเภสัชได้เลยอะโหสุดยอดมากนะนับตังค์มันเป็นอะไรที่ท้าทายมากเลยอะโคตรเจ๋งมากเลยอะขอบคุณมากนะร้านยาของฉันสุดยอดมากนะลูกขอบคุณที่ให้เรามีกินมีใช้อ่ะ ครูพูดด้วยความรักนะคะ ครูพูดด้วยความรักนะครูขอบคุณนะคะหลายๆแบบคือแบบว่าหมอมาคือแบบงงมากเลยมึงเป็นอะไร เขาไม่รู้ว่าครูกำลังทำอะไรอยู่เขาไม่รู้ว่าครูรู้จากกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดแล้วครูก็ใส่พี่น้องคะครูเช็ดด้วยความแบบครูร้องไห้แหม ป้าร้องไห้แบบหนักมาก ได้ทองใส่นะคะคือแบบว่าถ้าเราทำคอมมิชชั่นได้อะเราจะได้ทอง แล้วเราก็เป็นอีกคนหนึ่งที่แบบพิชิตโปรโมชั่นได้แบบโยยอดเยี่ยมมาก ได้ทองกี่บาทกี่บาทอย่างเงี้ยทองกี่สลึงสลึงอย่างเงี้ย
สวยเลิศ
รวมกันเป็นบาทนะคะครูได้โปรโมชั่นจากหมอนะคะจากเจ้าของร้านยานะคะครูเก่งมากนะคะครูได้ทอง เอาไปขายเป็นเงินเอาไปส่งให้พ่อให้แม่อย่างเงี้ยครูได้ขนาดนั้นอ่ะแล้วครูอยู่ดีๆครูจะมาแบบไม่เอาแล้วเบื่อไม่เอาแล้วเบื่อไม่ได้อ่ะแล้วเราก็เลยเข้าใจเลยว่าอ๋อเราต้องทำใหม่เราต้องใส่แบบในวันที่เราอยากเข้ามาทำงานที่แรกทำไมมึงเราอยากเข้ามาจังเลยแล้วทำไมพอจะออกไปทำไมไม่สนใจไม่ใยดีไม่สนใจอะไรเลยเราก็เลยขอบคุณขอบคุณขอบคุณบอกรัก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 ทุกวันประมาณ7วันได้ประมาณ7วันได้ค่ะครูบอกรักแล้วก็ขอบคุณร้านยาของเราโดยที่ครูไม่ได้รู้สึกว่าจะออกหรือไม่ออกอะไรตอนนั้นไม่คิดเลยแล้วเชื่อไหมคะมันมีเหตุให้ครูต้องออกค่ะ มันมีเหตุให้ครูต้องออกค่ะและครูก็ได้ออกโดยที่แบบสบายใจ เห็นไหมคะทุกอย่างเกิดขึ้นอยู่กับความรักนะลูก วันนี้เหมือนกันค่ะคุณอยากประสบความสำเร็จด้วยคุณหนูอยากแบบว่าปังๆเหมือนคุณนับตังจังเลย หนูอยากจะแบบปังๆอ่ะแม่หนูอยากจะแบบ คือแบบอยากมีชีวิตแบบเนี้ย
อันเลิศไปเลย
คุณต้องมีความรักก่อน
ดีทำ
ความรักรักงานเนี่ย
วาสนา
ออกมาทำงานออนไลน์หรือเราจะทำงานควบคู่เราต้องมีความรักด้วย
เอามาเอามา
รักงานออนไลน์จริงหรือเปล่าอยากแค่ปากหรือเปล่าอยากจะทำอยากจะทำอยากจะรวยอยากจะรวยโดยที่เราไม่ได้ใส่ใจกับมันนะลูก
ได้ผ่าน
วันนี้ครูถามคำหนึ่ง
รวย
คนที่มีลูกอ่ะ
ฝัน
คนที่มีลูกสาวลูกชายอ่ะ
ฝันก็เลย
เขาจะเข้าใจคำว่าความรัก
ตายไม่กลัว
เหมือนแม่รักลูกอ่ะ
ก็เลย
หนูเข้าใจความหมายไหมคะ
สิ่ง
หนูเข้าใจความหมายไหมหนูทำอะไรก็ตามแต่เหมือนแม่รักลูกอ่ะ
ก็ตายเพราะว่าอายทำกิน
วันนั้นเรายังไม่ได้เป็นเจ้าของร้านยา
สวยเลิศ
แต่พอเรารู้จักครูสิตาเราใส่ความรักค่ะ
เลยบังเกิด
กับงานของเรา แล้วเขาก็ส่งเสริมและสนับสนุนเราค่ะ จนทำให้ครูมาได้ทำงานออนไลน์อย่างเต็มตัว พอเรามาทำงานออนไลน์อย่างเต็มตัวครูก็คิดว่าครูเป็นเจ้าของแบรนด์ ครูก็ตั้งกล้องครูก็แต่งตัวสวยๆครูก็สวมการเป็นเจ้าของแบรนด์ค่ะถือสินค้าค่ะกินสินค้าค่ะ บอกรักสินค้าขอบคุณนะลูกถ้าไม่มีสินค้าออนไลน์ไม่มีกำไรนะคะลูกค้าครูบอกก่อนถ้าไม่มีสินค้านะคะไม่มีกำไรนะคะ วันนี้หนูจะทำแบรนด์ไหนก็ตามแต่ค่ะลูกค้าหนูเคยมองสินค้าหรือเปล่า เขาอยู่ยังไงเขาอยู่ในกล่อง ได้ใส่ความรักกับเขาหรือเปล่าป้าดลูก
ก็เลย
ไม่ได้มาเปิดดูกล่องเลยแม่ลืมเอาออกจากกล่องอุ้ยลูก
กลัวไม่จริงกลัวอดตายเพราะว่าอายทำกิน
เห็นไหม บางคนข้ามไปข้ามมา
สวยเลย
บางคนทิ้งไปทิ้งมาทิ้งกล่อง
เลยชีวิต
โหครูไม่เคยนะคะครูไม่เคยเอาเท้าไปเขี่ยนะคะสินค้าครูไม่เคยเลย
ทำให้มีวันนี้
น้ำหอมเนี่ยเอาไว้อู้น้ำหอมพลังงานหินมงคลของครูนะ
ต่อ
เอาไว้บนหัวที่นอนค่ะหัวเตียงค่ะ
อันเลิศ
จริงค่ะ
อะไรจะ
กระเป๋าของครูไม่มีเอาวางไว้พื้นนะคะครูเอาวางแขวนไว้ข้างบนค่ะ
ปันเอง
ครูเอาวางไว้ชั้นเรียงสวยมากค่ะไอ้ที่ครูใช้นะคะ
กวาน
ครูไม่เคยเลยเพราะสินค้าพวกสินค้าของครูทุกตัวสร้างเงินสร้างกำไรให้ครูทุกตัว
กฎจักรวาลทำให้มีวัน
เห็นไหมคะครูใส่ความรักทั้งหมดค่ะ
เข้ามามี
วันวาเลนไทน์เหมือนกันมันไม่ใช่แค่รักกับแฟนนะคะ
อะไร
วาเลนไทน์คุณต้องรักครอบครัวรักพ่อรักแม่ให้มากๆด้วยซ้ำค่ะ
ฉันปั้นเองได้
คุณต้องรักลูก มากให้มากด้วยซ้ำค่ะ คุณต้องรักบ้านตัวเองคุณต้องรักสินค้าตัวเองให้มากด้วยซ้ำค่ะ
เลิศฉันอันเลิศ
เห็นไหมมันไม่ใช่แบบแค่เฮ้ยแฟนหรือเปล่าไม่
วันไหว
ครูไม่ได้ทำแค่วันนี้วันเดียวและครูวันพิเศษของครูนะคะพูดถึงความรัก
ฉันเชื่อใน
วันมันความรักอย่างของครูกับแฟนมันไม่ใช่แค่วัน14วันที่14อ่ะ มันมีความรักให้กันตั้งแต่วันแรก จนถึงวันนี้ ครูก็เป็นอีกคนหนึ่งค่ะที่ตามหาครูบอกก่อนความรักแบบนี้ครูก็ตามหา แต่ครูเชื่อว่าสักวันมันต้องมีเพราะเราศรัทธาในความรัก สักวันเราต้องคู่ควรเพราะเราศรัทธาในความรักเราเป็นคนใส่ใจเรื่องความรัก เราเป็นคนใส่ใจมาก และเราก็เจอเราก็ใส่ใจซึ่งกันและกันค่ะครูจะรู้สึกว่า
คิดดีทำดีเลยมี
มันคือรักอะเหมือนกันค่ะ
รวย
บ้านครูเหมือนแบบเนี้ย
ตาม
ครูตื่นมาครูสวดมนต์
เอามาใคร
ครูนึกถึงครูบ้านครูครูตั้งชื่อเนาะบ้านเฮงเฮง
วานทำให้ฉันนั้นได้
เฮงเฮงแม่รักเฮงเฮงนะ
ปรารถนาสิ่ง
แม่สวดมนต์เนี่ยแม่สวดมนต์ให้เฮงเฮงนะ
ทั้งรวยเป็นได้ดัง
ดึงดูดสิ่งที่ดีงามมานะลูก
สารฝันก็เลิก
ดึงดูดความโชคดีมานะลูก
ตายไม่กลัว
แม่รักลูกนะ
อดตายก็เลิก
เราจะมั่งคั่งเหลือเฟือไปด้วยกัน
สิ่ง จริงไม่กลัว
แม่สวดมนต์
กลัวไม่จริง
แม่นั่งสมาธิ
เพราะว่าอาย
แม่แผ่บุญบารมีให้ลูกทั้งหมด ครูพูดแบบนี้นะคะครูพูดมาน้ำตาจะไหล
เลิศอันเลิศชีวิต
มันเป็นน้ำพักน้ำแรงของเราอ่ะมันเป็นสิ่งที่เรารักอ่ะ
จักรวาลทำให้มี
มันเป็นแบบทุกอย่างที่เราหามาได้ด้วยน้ำพักน้ำแรงของเราอ่ะ
เพราะว่ามีต่อ
ทุกอย่างของครูมันเป็นความรักทั้งหมดเลยอ่ะกัลยาณมิตรเหมือนกันค่ะได้เพื่อนที่ดีได้เพื่อนร่วมงานที่ดีได้ลูกศิษย์ที่ดีได้ทีมงานที่ดี
พร
ครูอธิษฐานจิตมาทั้งนั้นค่ะขอให้เจอคนที่แบบ
ฉันเชื่อใน
รักเราจริงๆทำด้วยหัวใจ สร้างความรักด้วยหัวใจไม่ใช่สร้างความรักด้วยแค่ปากลมปากของตัวเองมันเป็นแบบนั้น เราจะบอกรักใครสักคนหนึ่ง รักนะ แบบเนี้ย กับ เธอรักนะ แฟนรักนะ
ตายไม่กลัวกลัวจะอดตาย
ฉันรักเธอนะฉันรักเธอมากเลย
ทุกสิ่ง
พ่อหนูรักพ่อนะกับรักนะพ่ออันไหนมันดีกว่า
จริงกลัวอดตาย
ความรู้สึกทั้งนั้นนะคะลูกค้าโอ้ยเรารู้เราเป็นมนุษย์ใช่ไหมเรารู้อยู่แล้วว่าเราเป็นมนุษย์เนี่ยมันเป็นยังไงถ้ามีคนมาบอกรักเราคนนี้เสแสร้งหรือคนนี้จริงใจเราแยกออกอยู่แล้วอ่ะสินค้าก็เหมือนกันค่ะ สินค้าก็เหมือนกันหลายๆคนไม่รู้หลายๆคนพลาดตรงนี้แหละ
สวยเลิศชัดอันเลิศ
คิดว่าสิ่งอย่าลืมทุกอย่างมีพลังงานนะลูก
ไม่เคยหวั่นไหว
ทุกอย่างมีพลังงานนะคะ
ฉันปั้นเอง
เงินก็มีพลังงานอะไรที่ไม่มีหัวใจอันนั้นคือมีพลังงาน
สวรรค์
แต่ถ้ามีหัวใจล่ะก็มีค่ะ
อันเลิศ
ครูบอกเลยค่ะสิ่งที่ครูดึงดูดได้ยากที่สุดคือคนรักนี่แหละสำหรับครูนะครูคิดตลอดเลยว่าคนรักอะดึงดูดยาก
เข้ามา
เพราะเขามีหัวใจ
สวยเลิศ
มันจะดึงดูดยากแต่เราก็ปล่อยวางค่ะ
จึง
ปล่อยวาง
เคยหวั่น
ถ้าเราทำตัวคู่ควรเมื่อไหร่เมื่อนั้นจะมาเอง
ปั้นเองได้เพราะฉัน
แต่อะไรที่ไม่มีพลังงานอย่างเช่นสินค้าการเงินเนี่ยเงินที่เราถือเราใช้เนี่ยนั่นแหละค่ะมีพลังงานทั้งหมด เราขอบคุณเขาหนูลองทำดูสิครูอ่ะเป็นคนชอบลองของครูไม่ใช่แค่ฟังครูสิตาอย่างเดียวนะครูเป็นคนทำเลยอ่ะใช่เหรอวะครูสิตาบอกว่าเงินมีพลังงานด้วยใช่เหรอวะครูสิตาบอกว่าสินค้ามีพลังงานด้วยไหนลองคุยกับสินค้าดีกว่าเข้าไปในเกาะเข้าไปในนะคะเข้าไปในห้องนะคะแล้วก็เปิดกล่องนะคะแล้วก็พูดกับสินค้าลูกแม่ขอโทษนะที่แม่ไม่ได้ใส่ใจเลยแม่ไม่ได้มาเปิดดูหนูเลยแม่ไม่ได้ออกมาเช็ดเลยแม่ไม่ได้โปรโมทหนูเลยแม่ไม่ได้โพสสินค้ากับหนูเลยแม่ขอโทษนะลูกเอาจริงๆครูทำแบบนั้นจริงๆหลายๆคนบอกว่ามึงบ้าหรือเปล่าครูไม่สนใจหรอกค่ะ ครูทำครูขายดี ครูทำครูขายดีค่ะ และขายดีมากด้วย ครูไม่เคยยิงแอดโฆษณา
สวยเลิศเชิดอันเลิศไปเลยดี
จนครูได้บ้านค่ะ
ทำดีเลยมีบุญ
ไม่พูดเยอะค่ะ
นาทั้ง
ทำแบบนี้แหละ
รวยพ้น
แล้วก็คุยกับลูกค้าไม่ใช่ทำแบบนี้ไม่คุยกับลูกค้านะไม่ใช่นะ
ใครอยาก
ลูกค้าทักมาก็ครูก็คุยไม่ใช่แบบไม่คุยไม่ขายไม่ใช่นะคะ
ได้มา
ก็คุยก็ขายค่ะก็สร้างทีมก็สร้างคนค่ะก็ขายปลีกค่ะเอาหมดทุกทางค่ะ
รวยเป็น
จนเราได้กำไรค่ะจนปลดหนี้ปลดสินได้อะค่ะ
เป็นจริง
ทุกอย่างต้องใส่ความรักทั้งนั้นต้องใส่ความใส่ใจทั้งนั้นค่ะ
ก็เลยต้องทำ
ทำไมวันนี้หนูสินค้าหนูขายไม่หมด
จริงไม่
เมื่อไหร่มันจะออกวะครูเคยนะคะครูเคยพูดค่ะคำนี้
ว่าอายทำ
ครูเคยพูดครูตอนนั้นครูมีไดโวอยู่ไดโวน่าจะประมาณ60กล่อง
อันเลิศ
นะคะตอนนั้นที่เป็น ที่เป็น store เมจิกเวิลด์นะคะ แล้วสินค้าตัวอื่นขายดีมาก ครูขายแบบขายดีมากอะเอเซน่าอย่างเงี้ยขายดีมาก ทุกตัวของครูนะขายดีมากยกเว้นไดโว
ไม่เคยหวั่นไหว
ครูสงสัยมากเลยทำไมมันไม่ออก
ได้เพราะฉันเชื่อใน
ครูสงสัยมากเลยทำไมไม่ออกไดโวทำไมไม่ออก ตัวอื่นออกหมดเลย แค่คำว่าสงสัยแค่นั้นแหละค่ะไม่ออกเลยค่ะไดโวน่าจะ60กล่อง แล้วทีนี้ค่ะ เอาใหม่ค่ะ เรารู้ตัวเองเนาะเราก็ไปขอโทษค่ะ เราเทบึ้มทั้งหมดแล้วค่ะแล้วเราก็ขอโทษเลย เชื่อไหมคะครูกราบเลยค่ะครูกราบสินค้าครูเลยครูกราบไดโวบูสเตอร์เซรั่มค่ะ ครูกราบค่ะแล้วครูก็ขอโทษค่ะครูบอกว่าขอโทษนะที่บอกว่าหนูไม่ออกขอโทษนะลูกไม่ได้ตั้งใจจริงๆ สินค้าแม่ทุกตัวขายออกหมดเลยหนูก็เหมือนกันของหนูก็ขายออกขายดิบขายดีครูพูดแล้วครูร้องไห้เลยค่ะ ครูไม่เคยพูดกับสินค้าแบบนี้ครูไม่เคยพูดแบบว่า พูดให้ลูกไอ้สินค้าน้อยใจนะแม่พูดแบบว่าทำไมไม่ออกวะนะแม่ไม่เคยพูดเลยค่ะครั้งแรกค่ะที่ครูพูด แล้วมันก็ไม่ออกจริงๆแล้วลองไปขอโทษค่ะน่าจะไม่เกิน7วันค่ะที่ครูขอโทษครูพูดครูขอโทษครูพูดอย่างเงี้ย มีคนมาสนใจนะคะมีคนมาเหมาไดโวบูสเตอร์เซรั่ม100กล่องครูมีแค่60กล่องแต่ลูกค้าจะเอา100กล่องเห็นไหมคะไม่พอขายค่ะ ไม่พอขายครูบอกแล้วทุกอย่างทำด้วยความรัก ไม่จริงค่ะครูกล้าแบบเอาหัวเป็นประกันได้เลยว่าคุณจะทำอะไรก็ตามแต่คุณไม่ทำด้วยความรักไม่ทำด้วยความใส่ใจไม่ทำด้วยความ รู้สึกมันจริงๆอ่ะมันไม่ได้หรอกค่ะ ไม่มีทางได้ 1,000,000%ไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตามแต่ ไม่มีทางได้ค่ะ ไม่จริงเลย สมมตินะคะดำนาทำนาเนี่ย ปลูกข้าวเนี่ยวัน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 ไปเนี่ยไม่ใส่ใจเลยมันจะเป็นยังไงมันจะตกไปทางไหน เกิดไม่ดีหรอกค่ะ ลองดูงานนี้มันต้องลองของ เห็นไหมคะทุกอย่างความรักนะคะมันเป็นสิ่งโองค์ประกอบโคตรสำคัญค่ะลูกค้า แล้วถ้าบางคนถามว่าเอาแม่ในแม่บอกว่าแม่ไม่ชอบการขายของ ไหนแม่ไม่ชอบแม่ไม่ชอบงานออนไลน์แล้วแม่มาทำทำไม ครูบอกก่อนนะคะครูทำมาก่อนหน้านี้เยอะมากไม่รวย ชัดไหมคะ ครูทำงานประจำ ครูเป็นแม่ค้าขายของตลาดนัด ครูเป็นลูกจ้าง ไม่รวยอ่ะ ครูทำมาหมดแล้วอ่ะ
คิดดีทำดี
และเพราะความจน
วาสนา
ครูก็เลยต้องลองขายของออนไลน์
คนที่ตามมาเอามา
ครูลองก่อนนะคะครูไม่ได้ทุ่มเงินนะคะครูไม่มีทุนเหมือนคนอื่นเขา
ก็วานทำให้
ครูลองก่อนพอครูทำไปมันรู้สึกสนุกค่ะ
ไหน
มันรู้มีมันเริ่มรู้จักคนเยอะมันเริ่มมีคนเข้ามาติดตามมันเริ่มมีคนเข้ามาสอบถามมันรู้สึกสนุกมันไม่ได้อยู่คนเดียว
เป็นจริง
แล้วมันก็เลยตัดสินใจค่ะมันรักไปของมันไปเองค่ะ
อดตายก็เลย
ชัดไหมคะ
ทุกสิ่ง
ชัดไหม
ไม่กลัว
ใช่ มันเป็นแบบนั้นชื่อน้องนะคะยินดีต้อนรับนะคะ ยินดีต้อนรับค่ะ
Alert alert ชีวิต
นั่นแหละค่ะวันนี้คุณถึงอยากบอกพวกเราคนที่ได้ดูคลิปนี้
กดจักรวาลทำ
คนที่ได้ดูคลิปนี้ หนูอยากรวยมากเลย
เขามา
หนูอยากประสบความสำเร็จมากเลย
สวยเลิศชัด
หนูอยากได้โบนัสกับ หัวหน้างานหนูจังเลยแต่หนูไม่เคยใส่ใจในการทำงานของหนูทุกอย่างก็จบค่ะ วันนี้หนูทำงานประจำอยู่
ฉันเชื่อ
หนูอยากรวยบ้างหนูอยากสำเร็จบ้างกับงานประจำหนูได้ไหมได้ค่ะหนูทำไปเลยแต่หนูต้องตั้งใจและหนูต้องใส่ใจกับงานที่ทำหนูต้องมีความรักกับงานที่ทำ ต่อให้หนูเป็นสาวโรงงานหนูกำลังตรวจงานอยู่หนูเป็น QA หนูเป็น QC หนูก็ต้องใส่ใจกับมันหนูก็ต้องดูรายละเอียดกับมัน หนูต้องให้ความรักกับมัน หนูต้องใส่ใจกับเพื่อนร่วมงาน แบบนี้ค่ะคุณคนถึงจะรักคุณคนถึงจะรักเรา เราเป็นเชฟเราทำกับข้าว เราต้องใส่ใจกับมันมากแค่ไหน เราต้องใส่ใจกับอาหาร ถ้าลูกค้ามากินเขาจะประทับใจไหมวะ
ชีวิตก็เลย
ถ้าเราทำแบบชุยๆ
ดูดี
แล้วเขากินไปแล้วเขาจะกลับมาเหรอใช่ไหมคะ
วันนี้
จริงไหมคะ
ดีเข้ามา
ถ้าเราเห็นลูกค้ากินอิ่มหูกินหมดเลยอะถ้าเราเห็นลูกค้าแบบเฮ้ยพี่เอาอะไรมากจังเลยเนี่ย เรา ทุกอย่างที่เราทำเราใส่ใจเราทำด้วยความรักอะผลย่อมออกมาดี1,000,000%ค่ะลูกค้าครูบอกเลย
สวยเลิศ
ผลย่อมออกมาได้ดีแบบ1,000,000%เลย
ดูดีดู
ไม่ว่าหนูจะทำอะไรค่ะหนูลองทำดูหนูลองทำด้วยหัวใจจริงๆหนูลองดึงจิตวิญญาณของหนูออกมาค่ะแล้วทำด้วยหัวใจจริงๆ
สวย
ใช่ค่ะเห็นไหมพี่ใหม่สุกัญญาบอกเห็นไหมครูมดบอกว่าจริงค่ะ
เคยหวั่นไหว
เห็นไหม
พรสวรรค์
ครูไม่ได้บอกให้พวกเรามาทำกับครูนะคะแต่ครูบอกว่าให้พวกเราลองทำในสิ่งรอบข้างเนี่ยสภาวะแวดล้อมของเราเนี่ยลองพูดสิลองไม่เคยบอกรักแฟนเฮ้ยหัดบอกซะบ้าง อย่ารอให้แม่หนูอายเขาเขาต้องมาคนมาบอกรักหนูก่อนมันจะเป็นไรเหรอลูกถ้าวันนี้เราบอกรักเขาก่อน มันไม่เป็นไรหรอกนา
ฉันฝันเอง
หนูกลัวเสียฟอร์มแม่ครูเคยเป็น
ใจกดจัก
กลัวเสียฟอร์มกลัวเสียฟอร์มบอกรักพ่อหรือบอกรักแม่อายกลัวเสียฟอร์ม สุดท้ายแล้วจะรอให้วันที่จากเหรอคะค่อยบอกรักเขา ไม่นะคะ ครูยอมค่ะครูบอกพ่อกับแม่ว่าแม่พ่อหนูรักนะ หนูสัญญาเลย สิ้นปีนี้ เราจะมีครบทุกอย่างและสิ้นปีนี้ หนูจะช่วยเหลือคน คนที่ได้ฟังหนูพูดเขาจะมีแนวคิดที่ดี เขาจะกินอิ่มนอนหลับ
เลิศเชิดอันเลิศ
เขาจะเปลี่ยนแปลงเป็นคนใหม่
คิดดีทำดีเลยมีบุญวาสนา
ครูตั้งจิตแบบนั้นเลยค่ะ
สวยทั้งรวยผลที่ตามมา
หัวใจมันพองโตหัวใจมันแบบ
ใครอยากเป็นแบบฉัน
ถ้าเราได้พูดกับคนที่เรารักอ่ะ
วาน
มันจะมีพลังลูก
ได้มาที่ปรารถนา
บอกรักก่อนเลยไม่ต้องรอให้เขาบอก
ก็ได้ สวย
เขาไม่ให้ดอกกุหลาบเราเราก็ให้ดอกกุหลาบเขาไปเลย มีความสุขจะตาย
ฝันก็เลย
ทำไมเราต้องรอ เห็นไหม
ตายไม่กลัว
ไม่จำเป็นด้วยซ้ำลูก
ตายก็เลย
ถ้าเป็นแต่ก่อนนะแฟนไม่ให้ดอกกุหลาบนี่โกรธนะคะ
จริงไม่กลัวกลัว
ถ้าเป็นเมื่อก่อนนะ
กลัวอดตาย
แต่ตอนนี้เรามีความรักให้กันอยู่แล้วทุกๆวันคือวันวาเลนไทน์ทุกๆวันคือวันแห่งความรัก วันนี้นะคะเนื่องจากเป็นวันแห่งความรักครูขออวยพรให้ทุกคนนะลูกทุกอย่างที่เราลงมือทำขอให้เรามีความรักกับมันและขอให้สิ่งนั้น หนุนนำและสนับสนุนเราประสบความสำเร็จอย่างง่ายดายนะคะ รักทุกคนนะลูก เปรี้ยวบอกว่าบอกรักก่อนใช่ ชัดเจนเนาะ ตั้งจิตอธิษฐานด้วยการเป็นผู้ให้บอกรักกับคนที่เรา รัก บอกรักกับคนที่เรารัก เราจะมีพลัง ยินดีมากลูกนะคะแล้วก็อย่างที่ครูบอกค่ะทั้งหมดทั้งมวลนี้ออกมาแบ่งปันนะคะตลอดระยะเวลาเกือบ2 ปี ครูไม่มีเจตนาจะว่าใครนะคะคนที่ได้เรียนรู้ กับครูนะคะทุกวันทุกวันเป็นมาติดตามมาอะไรเขาจะเข้าใจนะคะ ไม่มีเจตนาจะว่าใครถ้าคำพูดไหนของครูนะคะมันทำให้
ต้อง
เฮ้ยเจ็บช้ำน้ำใจหรือแบบเฮ้ยไม่โอเคเลยครูก็กราบขอโทษขออภัยด้วยนะคะณที่นี้ด้วยนะคะ
กลัวอดตายเพราะว่าอาจทำ
อย่างที่ครูบอกค่ะว่า ไม่ต้องเชื่อในสิ่งที่ครูพูดแต่จงพิสูจน์ด้วยการลงมือทำนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะคลิปนี้ไปแล้ว
จักรวาลทำให้มีวันนี้
สิ่งดีๆเข้ามา
ต่อใจ สวยเลิศชัดอันเลิศอันเลิศอะไรจะเกิดไม่เคยหวั่นไหว